Dear Dairy บันทึกเรื่ององค์หญิง 180 cm เล่ม 1 พระเอกอ๋องเจาหวางหรือเจียงเหิง มีน้องสาวฝาแฝดคือเจียงอิงหรือองค์หญิงหานหนิง นายเอกเซินจิ้งเฮ่อหรือเซินจือ องครักษ์ เรื่องย่อในวันแรกที่เซินจือมาทำงานเป็นองครักษ์ขององค์หญิง องค์หญิงหานหนิงเรียกให้เซินจือมาร้องเพลงให้ฟัง เซินจือร้องเพลงไม่เป็นองค์หญิงเลยให้กลิ้งให้ดูแต่พอเห็นเซินจือกลิ้งอย่างไม่เต็มใจก็เลยไล่ออกไป องค์หญิงหานหนิงเป็นน้องสาวของอ๋องเจาหว่างที่ตายไปเมื่อ4 ปีก่อน องค์หญิงหานหนิงจะไปสุสานบังเอิญเห็นเชือกถักสีแดงที่ข้อมือของเซินจือ เซินจือจำไม่ได้ว่าใครให้แต่มั่นใจว่าน่าจะเป็นคนสำคัญกับเซินจือยิ่งนัก องค์หญิงหานหนิงเรียกเซินจือบอกว่าหิวน้ำให้ยกน้ำเข้ามาให้ในรถม้าแล้วก็ให้เซินจือแอบอู้โดยการหลับ พอถึงสุสานมือสังหารจะฆ่าองค์หญิง เซินจือจะต่อสู้แต่ก็ถูกองค์หญิงปกป้องและฆ่ามือสังหารคนแล้วคนเล่า หลังจากฆ่าทั้งหมดองค์หญิงก็ขึ้นเขา ตอนนั่งรถม้ากลับเซินจือที่นั่งอยู่ในรถม้าเอาผ้าห่มห่มให้องค์หญิง องค์หญิงดึงแขนของเซินจือแล้วหลับไป เซินจือเลยนอนพิงรถม้า องค์หญิงให้เซินจือไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เป็นเพื่อน ตอนกลับเซินจือหลับองค์หญิงก็แอบหยิกแก้มเซินจือ เซินจือโดนย้ายไปช่วยงานในครัว เย็นก็ต้องยกสำรับอาหารมาให้องค์หญิง เห็นองค์หญิงใต้ตาดำคล้ำเซินจือจึงมอบถุงหอมที่ช่วยสงบจิตให้ เซินจืออยากรู้เรื่องเมื่อ4 ปีก่อน จึงมาถามฉีละวี เมื่อ4 ปีก่อนเซินจือล้มป่วยด้วยพิษไข้เกือบตาย ตู้ฮองเฮาถูกใส่ร้ายว่าทำคุณไสยจึงปลิดชีพตัวเอง ขอให้ส่งฝาแฝดทั้งสองไปเติบโตนอกเมือง พอเซินจื้อมองไปนอกหน้าต่าง เห็นองค์หญิงโดนฉุดอยู่ จึงรีบออกไปช่วย ถูกไม้กระบองตีแขน เซินจื้อยืนปกป้ององค์หญิงอยู่ด้านหน้า องค์หญิงใช้วิทยายุทธก็ทำให้นักเลงหลายคนหมอบได้แล้ว แล้วหันมาบอกเซินจื้อว่าองค์หญิงอย่างข้าตกใจแทบตาย เซินจื้อคิดว่าองครักษ์อย่างเขายังจำเป็นอยู่ไหม คนที่ต้องตกใจแทบตายไม่ใช่ท่าน ข้าสิต้องพูด เซินจือพาองค์หญิงเดินมาเรื่อยๆถึงบ้านของตัวเอง พ่อให้พาองค์หญิงเดินเล่น วันนี้เซินจือตื่นเช้ามากจึงง่วงมาก พอถึงห้องตำราก็ดึงองค์หญิงเข้าไป เซินจือหามุมนอน องค์หญิงอ่านจดหมายของผู้หญิงที่เขียนมาสารภาพรักกับเซินจือ แล้วขยำทิ้งไว้ในแขนเสื้อไม่ให้เซินจือได้อ่าน และองค์หญิงก็ได้เจอภาพที่เซินจือวาดอ๋องเจาหวาง องค์หญิงเผลอใช้เสียงที่ดูเป็นผู้ชาย เซินจือจึงรินน้ำชามาให้เพราะคิดว่าองค์หญิงเนี่ยจะคอแห้ง แต่ชาเนี้ยต้มไว้นานแล้ว พอองค์หญิงดื่มเข้าไปก็เลยปวดท้อง องค์หญิงขอภาพวาดเพื่อเป็นการไถ่โทษ เซินจือก็เลยให้ เซินจือใช้รถม้าของโจรไปส่งองค์หญิงที่ตำหนัก พอเซินจือไปต้มน้ำแกงให้องค์หญิง องค์หญิงก็ไปคุยกับเฟิงชิง แล้วก็กำลังเดินกลับมา เซินจือเลยว่าเพียงพริบตาเดียวก็หายตัวไปเสียแล้ว น่าจับมัดด้วยเชือกเสียให้เข็ดองค์หญิงว่า อืม เซินจือเลยพูดอีกว่ามัดคู่กับมือกระหม่อม พระองค์จะได้สามารถเรียกใช้กระหม่อมได้ตลอดเวลา ทั้งยังไม่ให้ ทั้งยังไม่ทำให้พระองค์หลงไปไหนอีกด้วยพะยะค่ะ ชาในห้องเริ่มเย็นแล้ว องค์หญิงกำลังจะดื่ม เสิ่นจือเห็นเสิ่นจือที่กำลังจะ กลับออกไปข้างนอก ก็ยกชาทั้งกาออกมาด้วยเลย องค์หญิงให้เสิ่นจือรับผิดชอบทำงานในห้องตำรา องค์หญิงให้ช่วยฝนหมึก พอถึงเวลานอนของเสิ่นจือ เสิ่นจือก็แอบอู้ไปหลับ องค์หญิงก็ให้เสิ่นจือไปหาที่ในห้องตำราหลับได้ พอเห็นเสิ่นจือหลับแล้วก็เอาผ้าห่มห่มไปให้ องค์หญิงไปสวนร้อยบุปผา พาแค่เสิ่นจือไป เสิ่นจือเป็นเพื่อนกับเว่ยว่านชิงที่เป็นสาวงาม พอเว่ยว่านชิงเข้ามาทักเสิ่นจือ องค์หญิงไม่พอใจเข้าไปนั่งในห้องแยก องค์หญิงถามเรื่องคนในดวงใจเสิ่นจือ เสิ่นจือตอบว่าหากแม่นางเจ้าของเชือกถักนี้ปรากฏตัวกระหม่อมก็อาจจะแต่งงาน องค์หญิงชวนเล่นหมากล้อม แล้วก็ต่อให้เสิ่นจือสองหมาก ถ้าแพ้ต้องรับปากองค์หญิงเรื่องนึง ถ้าชนะองค์หญิงจะไม่โกรธ ผลคือเสิ่นจือแพ้ แพ้อย่างราบคาบ เว่ยว่านชิงมาชวนออกไปงาน ตอนกลับ ให้เสิ่นจือไปส่งเว่ยว่านชิงที่จวนด้วย องค์หญิงก็ตามมารับ เสิ่นจือกลับตำหนัก เว่ยว่านชิงหายตัวไป เว่ยซื่อจื่อเลยมาจับตัว เสิ่นจือมาขังคุกในวันที่สามซึ่งเป็นวันเกิดของเสิ่นจือ พอตื่นมาก็มีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ในเวลาที่ เป็นเวลาเกิดของเขา เขาจะได้รับของขวัญแบบเนี้ยในเวลาเกิดทุกปี องค์หญิงมาเยี่ยมเสิ่นจือให้ถุงหอมที่ เว่ย หว่านหนิงได้ให้เสิ่นจือมา แล้วบอกกับองค์หญิงว่าที่ไม่ แต่งภรรยาเพราะชอบบุรุษ องค์หญิงก็ตอบแค่ว่าอืม เย็นวันนั้น เมื่อหาตัวของเว่ยว่านชิงเจอแล้วเสิ่นจือก็ถูกปล่อยตัว องค์หญิงก็มารับเสิ่นจือป่วย องค์หญิงก็ดูแลอยู่ตลอด องค์หญิงจะไปบ่อน้ำพุร้อนเพราะเห็นว่าเสิ่นจือ ยังไม่หายสักที ตอนเดินทางเสิ่นจือขอให้เล่าเรื่องระหว่างเสิ่นจือกับอ๋องเจาหวาง เท่าที่เสิ่นจือจำได้ทั้งสองไม่ถูกกัน องค์หญิงบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้เจ้าเป็นฝ่ายนึกให้ออกด้วยตัวเอง พอลงไปแช่ในบ่อน้ำพุร้อน ได้พบกับองค์หญิงที่ไม่ปกปิดอีกแล้วว่าคืออ๋องเจาหวาง เสิ่นจือเห็นเชือกถักสีแดงอีกเส้นที่ข้อมือของอ๋อง ในห้องตำราขององค์หญิง เสิ่นจือถามว่าเชือกถักเป็นท่านอ๋องใช่ไหม ที่ให้ ท่านอ๋องก็ตอบว่าใช่ เสิ่นจือถามว่าสนิทกันมากเพียงใด ท่านอ๋องจูบหน้าจูบปากหอมแก้ม พอกำลัง จะจูบปากเสิ่นจือก็เอามือมาปิดทั้งหน้าเหลือไว้แค่ดวงตาแล้วว่าในเมื่อเรื่องของเมื่อก่อน เช่นนั้นก็รอกระหม่อมจำได้ก่อน แล้วพระองค์ค่อยมาสนิทกับกระหม่อมก็ได้ เสิ่นจือมาเฝ้ายาม องค์หญิงก็เรียกเข้าไปในห้อง บังคับกอดบังคับหอม บังคับจูบให้นอนเป็นเพื่อน พอองค์หญิงจะไปธุระข้างนอกก็พาเสิ่นจือไปด้วย อนุญาตให้เสิ่นจือหลับรอหลังฉากบังลมได้ เสิ่นจือก่อกวน องค์หญิงก็เข้าไปจูบไปหอม ในตอนขึ้นรถม้า กลับวัง องค์หญิงลากเสิ่นจือมานั่งตักและบอกว่าเป็นคนส่งของขวัญวันเกิดให้เอง ต่อไปจะให้แบบต่อหน้า พอเปลี่ยนรถม้า มือสังหารก็เข้าจู่โจม องค์หญิงกับอาจิ่วไปรับมือกับมือสังหาร พอมือสังหารจะทำร้ายองค์หญิงเสิ่นจือก็วิ่งออกไปช่วย องค์หญิงก็ได้รับบาดเจ็บตรงหัวไหล่ พอจัดการมือสังหาร เสิ่นจือทำแผลให้ พอกลับตำหนักเสิ่นจือก็โกรธจึงกลับห้องตัวเอง หลิวอี้ที่เป็นองครักษ์มาช่วยเตือนสติ เสิ่นจือจึงกลับไปหาองค์หญิง แล้วแกล้งบอกองค์หญิงว่าจะลาออก องค์หญิงขอร้องไม่ให้ออก เสิ่นจือนั่งตักองค์หญิงถามว่า ข้าไม่มาท่านจะนั่งอยู่ในห้องตำราเช่นนี้ทั้งคืนงั้นหรอ องค์หญิงตอบว่าตอนที่เจ้ายังไม่มาเกือบทุกคืนก็ล้วนเป็นเช่นนี้ พอผ่านไปสักพักใหญ่ๆ เสิ่นจือเลยว่าประตูห้องนอนของข้าพังเสียแล้ว ลมมันเข้า ไม่ทราบว่าจะยินดีแบ่งแท่นบรรทมของพระองค์ให้กระหม่อมสักครึ่งหนึ่งได้หรือไม่ องค์หญิงบอกว่าข้ามอบให้เจ้าหมดเลยก็ได้ เสิ่นจือเลยถามว่าแล้วท่านจะนอนที่ใด องค์หญิงก็เลยบอกว่าข้าแค่มองดูเจ้าหลับก็พอแล้ว ในแต่ละวันองค์หญิงทั้งกอดทั้งหอมเสิ่นจือ เสิ่นจือไปงานชุมนุมขุนนางทั้งวันกับพ่อ องค์หญิงถูกองครักษ์เสื้อแพรจับไป เสิ่นจือไปเยี่ยมองค์หญิงที่คุกทั้งสองทั้งกอดทั้งจูบกัน ตู้เวิ่นน้าขององค์หญิงถูกจับกลับมาในฐานะกบฏที่ร่วมมือกับแคว้นศัตรูเข้ารุกรานชายแดน พอไต่สวนความจริงปรากฏว่าตู้เวินไม่ได้ทำ แต่ไว้วางใจลูกน้อง ลูกน้องเป็นคนทำผิด จึงได้รับโทษให้จำคุก2 วัน และฮ่องเต้ก็แต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพประจำการที่เมืองหลวง ฝ่ายศัตรูขอแต่งงานกับองค์หญิงหานหนิง ฮ่องเต้ก็เห็นดีเห็นงามด้วย เสิ่นจือไปคุก คืนเชือกถักสีแดงให้องค์หญิงแล้วบอกว่าข้าจะรอจนท่านจะกลับมามอบให้ข้าด้วยตัวเองอีกครั้ง เสิ่นจือเดินตากฝนกลับบ้านจึงป่วยไป5 วันพอตื่นมาก็รู้ข่าวว่าองค์หญิงตายจากอุบัติเหตุดินถล่ม เสิ่นจือเริ่มจำได้ว่าเห็นฉางกุ้ยเฟยสมคบคิดกับคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายสังหารตู้ฮองเฮาองค์ชายและองค์หญิง ตอนหนีจากศัตรูเสิ่นจือตกลงน้ำฟื้นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้แล้ว เจียงตู้และองค์ชายห้ามาชวนเสิ่นจือไปล่าสัตว์ แกล้งเป็นฝ่ายช่วยเสิ่นจือจากเสือ อ๋องเจาหวางที่ตายเมื่อ4 ปีก่อนปรากฏตัวไปปราบกลุ่มต่อต้านในเมืองฮั่นจง เสิ่นจือโกรธอ๋องเจาหวาง เสิ่นจือไปงานแต่งน้องสาวเว่ยซื่อจือพอดื่มเหล้าเมาแล้วก็ปีนกำแพงตำหนักองค์หญิงหานหนิงเข้าไปนอนเหมือนทุกๆวันที่ตั้งแต่องค์หญิงจากไปก็ไปนอนที่นั่นทุกวัน อ๋องเจาหวางกลับมาจูบจนเสิ่นจือหายเมา สารภาพแผนการต่างๆที่ผ่านมาแล้วให้ฟังเสิ่นจือหลับไปแล้ว อ๋องเจาหวางเอาเชือกถักสีแดงใส่กลับเข้าไปในข้อมือของเสิ่นจือ เสิ่นจือกลับบ้าน แต่ก่อนกลับได้สัญญา กับอ๋องเจาหวางว่าคืนนี้จะมานอนเป็นเพื่อนอ๋องเจาหวาง พอถึงบ้านพ่อเห็นรอยที่แดงๆที่คออ๋องเจาหวางจึงสั่งไม่ให้ คืนนี้ออกไปไหนเซินจือก็รับปากแบบขอไปที พอเย็นพ่อเลยเอาเก้าอี้ยาวมานั่งเฝ้าหน้าห้องของเซินจือเลยเซินจือเลยบอกว่าสาบานว่าจะไม่ไปไหนพ่อจึงยอมกลับห้องอ๋องเจาหวางก็ปีนกำแพงมานอนเป็นเพื่อนเซินจือเอง พอเซินจือถามเรื่องรอยบนคอที่ทำให้ท่านพ่อไม่ยอมให้ออกจากจวนตอนดึกกับท่านอ๋อง ท่านอ๋องก็ว่า จากนี้จะทำรอยแบบนี้ไว้ทุกคืนแล้วก็ก้มลงไปจูบเพิ่มอีกหนึ่งรอย องค์ชายห้า และองค์รัชทายาทมาเยี่ยมเซินจื้อ รู้สึกว่าองค์รัชทายาทไม่ได้ดูอ่อนแอเหมือนภายนอก จึงเตือนอ๋องเจาหวางท่านพ่อเซินจื้อให้อ๋องเจาหวางเข้าทางประตูไม่ต้องปีนกำแพงเข้ามาแล้ว อ๋องเจาหวางชวนเซินจื้อมาเที่ยวตำหนักอ๋องตำหนักใหม่ เซินจื้อว่า กระหม่อมและท่านอ๋องสนิทกันถึงเพียงนี้ เช่นนั้นกระหม่อมอยากนอนที่ใดก็ได้ใช่หรือไม่พะยะค่ะ อ๋องเจาหวางบอกว่าไม่ใช่เจ้าต้องอยู่กับข้าเท่านั้น เซินจื้อถูกแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ของอ๋องเจาหวาง เซินจื้อเล่นหมากชนะเซินซิวซิ่ว ที่เป็นน้องสาวแท้ๆ เซินจื้อบอกว่าที่พี่สะใภ้ของเจ้าเล่นเก่งกว่านี้ อ๋องเจาหวางมาหาเลยให้เล่นหมากกับ เซินซิ่วซิ่วผลก็คือเสมอกัน เซินจื้อ สงสัยเลยถามองค์เจาหวาง อ๋องเจาหวางเลยตอบว่าเจ้าเป็นของข้ามีเพียงข้าเท่านั้นที่รังแกเจ้าได้ รอเจ้าจำเรื่องทุกอย่างได้เสียก่อน แล้วหลังจากนั้นทุกครั้งที่เราเดินหมากกัน ข้าจะยอมให้เจ้าก็แล้วกัน อ๋องเจาหวางสืบเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเงินปลอมอยู่ จึงไม่ได้มาหาเซินจื้อในงานปีใหม่ในวังอ๋องเจาหวางแกล้งทำเหล้าหกใส่เสื้อผ้าของเซินจื้อและพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่จริงๆแล้วพาไปจูบและเตือนเซินจื้อว่าเจียงตู้เกี่ยวข้องกับเรื่องตั๋วเงินปลอมอ๋องเจาหวางถอดเสื้อผ้าเซินจื้อ และเปลี่ยนเป็นชุดของอ๋องเจาหวางให้ พอกลับไปที่งานเจียงตู่พยายามโน้มน้าวให้เซินจื้อดื่มเหล้าเจียงโจวมาชนทำให้เหล้าจอกนั้นหกอ๋องเจาหวางกินเหล้ากับเจียงตู้ พอเห็นเซินจื้อเริ่มง่วงเลยขอตัวกลับ พอตอนกลับอ๋องเจาหวาง ขอให้เซินจื้อเป็นราชองครักษ์ไปส่งที่วัง ก่อนจะขึ้นรถม้าอ๋องเจาหวางก็ซวนเซพอขึ้นรถม้าอ๋องเจาหวางก็กดตัวเซินจื้อแล้วก็ระดมจูบ เซินจื้อเลยรู้ว่าอ๋องเจาหวางถูกยาปลุกกำหนัด อ๋องเจาหวางพยายามฝืนตัวเองกัดไหล่ของเซินจื้อจนเลือดไหลเซินจื้อบอกอ๋องเจาหวางว่าจำเรื่องทุกอย่างได้แล้วแต่อ๋องเจาหวางไม่ตกใจแล้วก็พูดว่าในที่สุดก็ยอมสารภาพออกมาเสียทีอ๋องเจาหวางไม่อยากให้ยากำหนัดเป็นเหตุผลให้ต้องกุ๊กกิ๊กกันพอถึงตำหนักอ๋องก็ล็อกห้อง ช่วยตัวเองอยู่ในห้องคนเดียวเซินจื้อแอบปีนหน้าต่างเข้าไปช่วยแต่ช่วยด้วยมือจนฟ้าสางหลังจากนั้น2 วันเจียงตู้รองเสนาบดีกรมพระคลังและเสมียนถูกจับขังคุกหลวงกันหมดเลย อ่านต่อเล่มสอง